จ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน สิพามาเบิ่งผลงานเพิ่นจ้า ลูกๆ เพิ่น ลูกๆ เพิ่นอันกำลังฟักไข่ เนี่ย สิเอามาห้าโตน่ะแม่จ้ะ นี่ เข้าแมบแล้ว
แมบบ่ทั่วเลย
เห็นบ่
ไข่มันหล่นนะ ว่าสิจับมันไว้แปลงไว้นี่
ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นน่ะ
แบ่งมาหม่องที่เหี่ยว
อย่าไปจับบ่ได้ เดี๋ยวมันสิอันนั้น เดี๋ยวมันสิฝ่อ ปล่อยให้เขาจัดการของเขาเอง ความสัญชาตญาณความเป็นแม่เขามีอยู่แล้ว
อยู่ไข่แก่
เบิ่งแน่ไข่แม่จ้ะ ไข่ 30 กว่าหน่วยเบิ่ง นี่จ้ะ 30 กว่าหน่วย อันนี้แม่นี่กำลังไข่แม่นบ่นี่
แมบแล้ว
แมบแล้ว อันนี้ 10 กว่าหน่วยจ้ะ อันนี้ก็ 10 กว่าหน่วย นี่ สามแม่แล้วแมบ เหลืออีกสองแม่ แต่ว่าแม่ใดบ่ไข่ใส่กันนี่ 30 กว่าหน่วยจ้ะ เหลือแม่หนึ่งบ่ทันได้ไข่ นี่หน้าแดงห้วนๆ อยู่นี่ นี่จ้ะ พามาเบิ่งผลงานเพิ่น เจ้าของเพิ่นดีใจคัก เดี๋ยวสิได้เบิ่งอันลูกเป็ดน้อยละจ้ะ นี่ นี่ เบิ่งละอีหล่า ให้แม่เบิ่งแน่ เออ เบิ่งมัน มันหวงสัญชาตญาณความเป็นแม่ เบิ่ง ไข่กะไข่โพด 30 กว่าหน่วย เฮ็ดจั่งใดสิออกได้ เบิ่ง นี่จ้ะ นี่แม่นี่ฟักโดนแล้ว น่าสิบ่โดนดอก น่าสิเห็นเป็ดน้อยแล้ว
วันที่ 10 9 ที่ 10
ที่ 9 ที่ 10 นี่แม่นบ่ ก็สิได้เดือนหนึ่งแม่นบ่
เออ เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งพอดีหั้นนะ นี่จ้ะ เบิ่งความสำเร็จของเพิ่น เพิ่นดีใจแฮงจ้ะ นี่ สามแม่ออกมาพร้อมกันจ้ะ ถ้าออกหมดนี่ สิเป็นเท่าไหร่ 30 50 50 กว่า 50 กว่าโตจ้ะ นี่ เกษตรอินทรีย์น้อย กะดีใจกับผลงานของเพิ่นอยู่จ้ะ จ้ะ โอเคแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยว ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า จ้า สวัสดีค่ะ